โอ้โหรัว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  โอ้ยระเบิดอีกแล้วพี่ตาต้องถูกมันลักพาตัวไปแน่ๆเลย ไปไปไป เฮ้ยได้ยินเสียงได้ยินเสียง ทางนี้ทางนี้ พี่ตาถูกลากศพมาทิ้งตรงนี้เพื่อนๆ ดูดิ เฮ้ยเฮ้ย ครับมีไซเรนเฮดครับ เริ่มเดินมากันแล้วครับฝั่งนี้ ไซเรนเฮดชุดโกโกวาข้างบน สกิบิดี้รถทหาร เอา โดนบุกแล้ว แย่แล้วสิ แล้วเจ้าเปาล่ะ วันนี้เจ้าเปาเขาไม่อยู่ด้วยเพื่อนๆเราจะทำไงดีอะ แล้วใครจะคอยช่วยเหลือพวกเราเฮ้ยเฮ้ยตรงนั้นมีอะไรกระดุกกระดิกเพื่อนๆ เฮ้ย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  เอ้า เจ้าเปามาอยู่นี่เอง เฮ้ยวันนี้เจ้าเปา ทั้งไซเรนเฮดแล้วก็สกิบิดี้อะ มาบุกหมู่บ้านของเราเยอะแยะเลยอะ เฮ้ย นี่วันนี้เราจะใช้อาวุธเป็นกรงเล็บพิฆาตเหรอ เดี๋ยวขอดูกรงเล็บพิฆาตอันนี้หน่อย เดี๋ยวมีชื่อ เขาจ้ออยู่ด้วย <laughs> มีรูปของพี่จ้ออยู่ด้วยเนี่ยเขียนเนี่ย เขาจ้อ <laughs> เฮ้ยนี่มันมีดของพี่จ้อนี่แน่โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราก็คงจะต้องเอาอาวุธเหล่านี้ไปครับไปจัดการครับ ตัวแรกก่อนครับ จัดการครับไซเรนเฮดตัวแรกครับไซเรนเฮดหัวอึครับฟันชงเชงชงเชงชงเชงโอ้โห เดี๋ยวท่าฟันทำไมมันดูแปลกๆจังเลยเนี่ยตอนนี้ท่าพิฆาต เฮ้ย เชียง เรียบร้อยครับ ไซเรนเฮดหัวอึถูกจัดการไปแล้วครับหนึ่งตัวครับไป ต่อไปครับ เมื่อกี้พ่อยังเห็นไซเรนเฮดชุดโกโกวาด้วยนั่นไงครับเพื่อนๆไซเรนเฮดชุดโกโกวามาแล้วจะจัดการด้วยท่าพายุหมุนครับชิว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 โอ้ยงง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 ง ครับตอนนี้ จากเมื่อกี้คือแบบดาบแล้วมันฟันไม่ค่อยโดนครับเจ้าเปาไปเลยเปลี่ยนเป็นปืนมาเฮ้ยเจ้าเปา เดี๋ยวเหมือนพ่อได้ยินเสียงก๊อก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 แถวเนี้ย เฮ้ยหรือว่าจะมีไซเรนเฮดบุกที่บ้านเรา อ้าวโถ่เอ้ยพี่ตาโถ่เอ้ยพ่อก็นึกว่าไซเรนเฮดโถ่เอ้ยพี่ตาโอ้โหวันนี้มาพร้อมด้วยปืนครับเอาละครับไปแล้วครับ เฮ้ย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 ทางนู้นทางนู้นข้างบนสกิบิดี้เปายิงเลยตุ้ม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 พี่ตายิงเลยตุ้ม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 โอ้โห เรียบร้อยครับ นี่คือ เฮ้ยมีเลเซอร์อีกเหรอโอ้โหเลเซอร์จะเป่าครับโดนไซเรนเฮดกระสือระเบิดไปได้ตี ว้า โอเค เดี๋ยวแล้วไปยิงแมลงกันทำไมเนี่ย เฮ้ยตรงนั้นครับเพื่อนๆไซเรนเฮดหัว skibidi ครับ โอ้เต็มตัว โอ้ ตอนนี้เริ่มยิงกันแล้วครับโอ้ โหเจ้าเปายิงรัวระเบิดไป โอ้ เรียบร้อยครับ โอ้โห เดี๋ยว เมื่อกี้คนยิงเราไปไหนตัว เอาอีกแล้วเหรอเฮ้ยเดี๋ยวพี่ตาโดนยิงอีกแล้วเหรอเฮ้ยทำไมโดนยิงบ่อยโอ้โหโดนยิงกระหน่ำแล้วเดี๋ยวอันนี้พวกเราเดี๋ยวก่อนนี่พวกเรา ลองยิงตรงจักรแล้ตรงนี้ <laughs> พี่ตาบาจี้เหมือนเป่าแน่เลย อ่ะโอเคครับไปยังไม่หมดครับ เฮ้ยนั่นมันไซเรนเฮดซุปเปอร์แมนนี่นะโอ้ยบินมาแล้ว โอ้โห โยระเบิดเลยโอ้โหนี่มันปืนแรงขนาดนี้เลยล่ะนะครับเดี๋ยวตามพี่ตาบ้าง โอ้โหพี่ตายิงโอ้โหโอ้โห รัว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 โอ้โห โยระเบิดอีกแล้วนี่เราจัดการไปได้เยอะมากแล้วครับ ยังไม่หมดยังไม่หมดไปทางนู้นไปทางนู้นไปตามเจ้าเปาไปครับโอ้โหวิ่งนำไปแล้วครับตอนนี้ เอาละ โอ้โหอยู่ดูเจ้าเปายิงแล้วครับยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้วครับเพื่อนๆ เจ้าเปาถูกลุมอยู่ตอนนี้พี่ตาไปลุย พี่ตาไปลุยด้วยครับโอ้โห เอาแล้วเอาแล้วพี่เปาเจ้าเปาวิ่งหนีมาแล้ววิ่งหนีมาแล้วเฮ้ยมันตามมามันตามมามันตามมาเฮ้ยไปตอนนี้เรามาประชุมก่อนเรามาประชุมก่อน โอเคโอเคตอนนี้เราต้องกลับมาประชุมที่ฐานทัพแล้วก่อน เฮ้ยพัดลมแอร์เย็นเลย เอ้าเฮ้ย เมื่อกี้เนี้ย ที่เราวิ่งหนีมาประชุมกันนะ แล้วพี่ต้า หรือว่า พี่ต้า เอาเดี๋ยวนะครับหรือว่าพี่ต้าจะถูกลักพาตัวเจ้าเปา เฮ้ย เฮ้ย พี่ต้าต้องถูกมันลักพาตัวไปแน่ๆเลย ไป เฮ้ยเฮ้ยได้ยินเสียงได้ยินเสียง ทางนี้ทางนี้ พี่ต้าน่าจะโดนลักพาตัวไปครับเพื่อนๆ เอาเจ้าเปาเร็วเล็งไปครับโอ้โหปืนถีบปืนถีบปืนถีบ ไปดูว่าพี่ต้าอยู่ไหม เฮ้ยอยู่เหรอไป ตามไปครับเพื่อนๆตามเจ้าเปาไปนะ พี่ต้า เฮ้ย พี่ต้าถูกลากศพมาทิ้งตรงนี้เพื่อนๆ ดูดิ เฮ้ยเฮ้ย เอาฝืนมาแล้วฝืนมาแล้วเจ้าเปา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปแล้วไปแล้วตามไปเร็วไปต้องช่วยเหลือให้ได้เร็วเร็ว ไปไปเฮ้ยเฮ้ยตามไปเร็วตามไปให้ทันเพื่อนๆช่วยกันโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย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  ไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้ย โอ้ยตี อุ้ย ระเบิดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคครับวันนี้ เราก็ล่าไซเรนเฮดกับ Skibidi เป็นที่เรียบร้อยครับโอเคฝากบอกเพื่อนๆว่า
กดไลค์กดแชร์ช่อง Pao Story ด้วยนะบ๊ายบายเจอกันวันหน้า
โอเคครับ โอเคครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง Pao Story กับพี่ตาด้วยนะบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ครับ